สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางใจข่าวจริงค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ ตรงกับวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาอัปเดตข่าวสารในช่วงเวลายามเช้านะคะ เกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามนะคะสำหรับเช้านี้ค่ะ เอาอีกแล้วนะคะ ในแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ มีการอัปเดตเวอร์ชันอีกแล้วค่ะ เป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดสามจุดศูนย์ นะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันนะคะ ให้เข้าไปอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยนะคะสำหรับเช้านี้ค่ะ ได้ทำการเข้าไปอัปเดตนะคะ แล้วก็เข้าไปเช็คในแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะสำหรับใครที่อยู่ในเฟสที่หนึ่งแล้วเฟสที่สองนะคะ มีการติดตั้งแอปเป๋าตังมาแล้ว ฟังทางนี้ดีๆค่ะสำหรับท่านที่อยู่ในเฟสที่หนึ่ง เฟสที่สองมาแล้วนะคะ มีการติดตั้งแอปเป๋าตังมาแล้ว วิธีการที่จะเช็คว่าในแอปพลิเคชันเป๋าตังของท่านจะมีการยืนยันตัวตนเพิ่มเติมหรือไม่นะคะ ก็ให้เข้าไปในแถบเมนูคนละครึ่งนะคะ ปกติแล้วถ้าเข้าไปในแถบเมนูคนละครึ่งเนี่ย เขาจะขึ้นหน้าปกติเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต้องให้เราเอานิ้วไปจิ้มตรงแถบเมนูสิทธิ์คนละครึ่งนะคะ ตรงนั้นล่ะค่ะ เขาจะเด้งขึ้นมาเลยว่าท่านจะต้องยืนยันตัวตนใหม่หรือไม่นะคะ ถ้าใครต้องยืนยันตัวตนใหม่ สแกนใบหน้าใหม่ก็ทำตามขั้นตอนนะคะ ส่วนใครที่ไม่ต้องยืนยันตัวตนใหม่ก็รอใช้สิทธิ์ได้เลยค่ะ สำหรับท่านที่อยู่ในเฟสหนึ่งและเฟสสองนะคะ มีการใช้สิทธิ์มาแล้วนะคะ ติดตั้งแอปเป๋าตังไว้แล้ว เช้านี้เข้าไปเช็คในแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ มีการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดสามจุดศูนย์ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ สำหรับท่านไหนที่เข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วไปจิ้มที่แถบเมนูคนละครึ่งนะคะ แล้วขึ้นมาว่าให้ยืนยันตัวตนเพิ่มเติม ก็จะต้องยืนยันตัวตนตามขั้นตอนนะคะ ส่วนใครที่จิ้มตรงแถบเมนูสิทธิ์คนละครึ่งแล้วไม่ขึ้นอะไรนั่นก็คือรอใช้สิทธิ์ได้เลยนะคะสำหรับการยืนยันตัวตนก็จะมีการยืนยันตัวตนผ่านกรุงไทยเน็กกับสแกนใบหน้านะคะ เช้านี้สายลุงก็เลือกที่จะสแกนใบหน้า เพราะว่าไม่มีแอปพลิเคชันของกรุงไทยนะคะ ก็ปรากฏว่าสแกนใบหน้าเรียบร้อยนะคะ แล้วปรากฏว่านะคะ ขึ้นแถบแบบนี้ขึ้นมาเลยค่ะว่าให้เรานะคะไปยืนยันหาตู้ เอ ที เอ็ม หรือไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยนะคะนี่ค่ะ กรุณานำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม หรือสาขากรุงไทยเพื่อดำเนินการต่อ ทีนี้สายลุงก็เลยลองค้นหาตู้ เอ ที เอ็ม ที่ แถวบ้านสายลุงอยู่นะคะ ว่ายังมีตู้ เอ ที เอ็ม ที่เป็นของธนาคารกรุงไทยที่เป็นตู้สีเทาไหมนะคะ ก็ค้นหาเขาก็จะมีแถบจังหวัดให้เลือกนะคะ ว่าอยู่คุณอยู่จังหวัดอะไรนะคะ ก็เลือกจังหวัดที่เราอยู่ได้เลยนะคะ ก็ถือว่าอำนวยความสะดวกให้เราเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เลือกอำเภอที่สายลุงอยู่นะคะ ว่าอยู่อำเภออะไร ปรากฏว่าอำเภอที่สายลุงอยู่นั้นไม่มีตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาที่จะต้องเข้าไปยืนยันตัวตนนะคะ ปรากฏว่าสายลุงก็จะต้องเข้าไปติดต่อธนาคารเพื่อทำการยืนยันค่ะหลังจากที่สแกนใบหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปจิ้มที่ สิทธิ์เมนูคนละครึ่งก็จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าเขาก็จะเด้งมาว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการยืนยันตัวตนเพิ่มเติมค่ะ ทีนี้ละค่ะงานเข้าเรื่องใหญ่แล้วละค่ะคิดว่านะคะใครที่ได้รับสิทธิ์มาแล้วในเฟสที่หนึ่งและเฟสที่สองนะคะ คิดว่าต้องมีหลายๆท่านเลยละค่ะ ที่จะต้องยืนยันตัวตนเพิ่มเติมนะคะ ต้องไปติดต่อธนาคารกรุงไทยหรือค้นหาตู้ เอ ที เอ็ม ที่เป็นของทางธนาคารกรุงไทยที่เป็นตู้สีเทานะคะ เพื่อทำการยืนยันตัวตนค่ะ ทีนี้ใครที่จะไปติดต่อธนาคารหรือใช้งานตู้ เอ ที เอ็ม ก็ป้องกันตัวเองด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ เรื่องนี้นะคะ ก็โรคไวรัสโควิดนะคะ ยังไม่ได้ห่างหายไม่ยังไม่ได้จางหายนะคะ ยังมีอยู่ทุกพื้นที่เลย เพราะฉะนั้นป้องกันตัวเองนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ มีหลายท่านนะคะ ถามมาว่าถ้าลบแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วไปดาวน์โหลดใหม่ ลงทะเบียนใหม่ ยืนยันตัวตนใหม่ทำได้ไหม ทำได้ค่ะ แต่ว่าหลังจากที่เราลงทะเบียนแล้ว สแกนใบหน้าแล้วนะคะ ไปขึ้นแถบเมนูสิทธิ์คนละครึ่งแล้ว ไปจิ้มที่สิทธิ์เมนูคนละครึ่ง เขาก็จะเด้งขึ้นมาว่าอยู่ระหว่างดำเนินการยืนยันตัวตนเพิ่มเติมค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นยังไงก็จะต้องไปยืนยันตัวตนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาของกรุงไทย หรือไปติดต่อธนาคารเท่านั้นค่ะ